พี่พีท
อ๋อ
ดูอะไรอยู่เปล่า
หนูติดจากอันนี้แหละมีเธอเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะ
สองวันก็คือรู้เรื่อง
ใครวะ
สองวันก็คือรู้เรื่อง
ไหนติดเอ
เอน่าจะเอ
พี่บุ๋มก็เอเมื่อกี้สดๆเลย
ก็เนี่ยเนี่ยเออ่ะ
ก็ทิ้งพ่อเขาไปเดี๋ยวเขาจะกลับมารับแล้วกันให้พวกคนติดอยู่ด้วยกัน
ไม่บิว บิวไม่เป็นบิวก็นอนเมื่อคืนก็นอนด้วยกันหมด
เดี๋ยวก็ติดเชื่อดิ
อืมไม่ติดยากยังตื่นไหม
ฉันก็ทำตัวมั่นเหมือนพี่บิวเมื่อกี้ล่ะ
ตอนแรกอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเราอยู่เจอลุงพีก่อนได้ไหม
ต้องไปโรงพยาบาล
หมอนัด
หมอนัด
ไปดูแต่ว่าเขาเริ่มเหมือนแบบดีขึ้นอ่ะอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
เขาจะหายแล้ว
แล้วเขากอดอะไรขนาดเนี้ย
ตอนแรกอะคิดว่าอะไรรู้ป่ะแบบคันคันขาคันอะไรอย่างงี้หรือเปล่านอนไม่หลับ
พี่พีเขาบ่นพี่พีเขาบ่นคิดถึง
เพราะเขาเขานอนแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ยกระโดดไปกระโดดมา
พี่พีบ่นคิดถึงมากงงมากหมอไปดูคลิป
เมื่อเช้าเมื่อเช้าสะพายกระเป๋าชาแนลตั้งแต่สิบโมง
เขาคิดถึงเหรอ
อะไรนะ
สบายจะบอกชาแนลไปไหนคะ
สะพายกระเป๋า
อะไร
อยู่บ้านสะพายกระเป๋าชาแนลผมไลฟ์ไง
ป้าไปด้วยได้ไหมคะ
เห็นเขาทาลิปอ่ะ
อ้อนอะไรอ่ะอ้อนเออ
ป้าไปโรงพยาบาลด้วยได้ไหม
อ้อนเวอร์เลย
ป้าไปโรงพยาบาลด้วยได้ไหมคะ นี่ไปมายังเนี่ย
ห่วงยางยังแวะมานี่ก่อนแวะมาที่บ้านเจอพี่จุ๋มอยู่
คิดถึงจังเลยอ่ะ bye bye พี่เก่งพี่เก่ง bye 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 พี่เก่งเร็ว
บ๊ายบายค่ะ พี่ยิ้มยิ้มบ๊ายบายส่งจูบยัง
จุ๊บจุ๊บก่อนเขินอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยหัวบุบอะไรปะเนี่ย
พี่อ้อน
เฮ้ยบ๊ายบายดู
ไม่เขาโดนยุงกัด ยุงกัด
เอาแพ็คของไหม
ยุงเลิฟ อยู่ไม่เฉยแล้ว บืน
โทรหาลุงพีทได้ไหม
ใครขี้แกล้งใครขี้แกล้งใครขี้แกล้ง
ไม่ได้เป็น
บิวครับบิวความเสี่ยงสูงมากค่ะน้องไปไหน
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้
อย่าเข้าไปบิว
ฮะ
หาเรื่องให้ชาวบ้านค่ะ
ไม่ได้เป็น
ตอนนี้ข้างบนทำระบบใหม่หมดนะบิว
ผมจะไปนู่นแล้วนะ
ชั้นสามโกดัง
ไม่ผมจะไปนู่นแล้วนะ
ไปไหน
ต้ม
อ๋อเหรอ
เอาไหมกินต่อไหม
ได้เดี๋ยวลองดู
ฮัลโหล
พี่พีทหนูต้องเอายาเพิ่ม
ทำไมอ่ะ
ทีมงาน
ก็หนูเอายายกให้ได้ไปแล้ว
อ๋อ
หนูเอาอันนี้มาแล้วนึงนะ
ถามพี่
แล้วก็ส่ง
ว่าหนูไม่เหลือสักเม็ดเลยฮะ
เดี๋ยวพี่ส่งเลย
พี่พีทเอามาให้ได้ไหมล่ะ
เผื่อได้ได้แพ็คคู่
ได้มันเป็นยาที่
เผื่อได้แพ็คคู่ไป
ติดต่อติดต่อน้องของคุย
ควรรีบกินเพราะว่ามันมันช่วยให้ไวรัสไม่แบ่ง
แต่ตอนนี้ชั้นสามเป็นนี้
ยาฆ่าเชื้อ
ตัว
ติดแอร์
ยาฆ่าเชื้อเออแผลอันยาวๆใช่
เราเป็นโกดังเก็บ ตู้ไม่มีฝุ่นชั้นสองลงมาก็จะเป็นโกดังแบบ
ใช่ไหม
ได้มันชื่อทามีฟูอ่ะ
จะขึ้นไปดูไม่ได้นะ
ผมไม่ไม่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอะม็อกซี่
ไม่ใช่อ้าว อ้าวแล้วอันนี้คือไว้ทำอะไรอ่ะ
ผมว่าของผมมาวันเดียวหมดวันเดียวหมด
อันนั้นยาฆ่าเชื้อจากแบคทีเรียไม่เกี่ยว
จริง
อ้าวเหรองั้นไม่ใช่ละ
ของไม่ได้ขึ้นชั้นเลยหมดแล้วผมอะ
ดีนะยังไม่ได้กิน
นี่เป็นของหมุนเวียนนะที่
มันชื่ออะไรนะพี่พีท
นี่ไงเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลอ่ะเอาให้หน่อยดิให้คนไหนอ่ะ
ทา
เดี๋ยวหนูต้องไปเอาพี่
พี่พีชอยู่ราม
ได้มันมันชื่อ
อ๋อ
มันชื่อทามีฟูก็คือมันเป็นยาที่
ไม่ใช่อันนี้
ป้องกันตัวไวรัส
ให้ให้ให้มีเธอไปหาไหมคะ
มาเลยมันมันป้องกันไวรัสแบ่งตัวแล้วคือถ้าสมมติ
ขึ้นไปไหนอ่ะชั้นสี่ขึ้นไปหาพี่พีท
เดี๋ยวลงไปหา
เดี๋ยวลงไปหาแล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อก็โทรมาบอกเลย
ต้องให้พี่บิวโทรหา เหรอ
ก็บิวบิวบิวมาถึงก็บอก
คิดถึงย้อนสวยเฮ้ยสวยสวัสดีลุงพียังคะสวัสดีค่ะค่ะ
คุณจ้าก่อนคนสวย
ทูลูกพี่พีบอกเร็ว
ไม่แต่ถ้ากินยาเร็วกว่าไวรัสไม่แบ่ง
พี่พีทบอกหมดมีเธอครูจ้าสิ
มีเธอเดี๋ยวเจอกันนะคะ
คุณจ้าก่อนออกเขาจับอยู่แล้ว
ยิ้มให้ลุงพีท
มีเธอยิ้มเลย <laughs> ยิ้มอีกแล้ว
ดี
เนี่ย
จำเสียงกันได้อะ
อย่าอย่าขี้แกล้ง
ฟันเหยินด้วย แล้วดัดฟันเลย
ฟันหยดเหรอคะ
ดัดฟันตอนเด็กเลย
<laughs> ขี้แกล้ง
เชพี่พีท งั้นเอายาให้ไดแล้วหนูกินยาที่บ้านเหรอ
ใช่มันจะเป็นแผงเงินเงินน่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
แล้วสรุปยายจุ่มคินเบิลนะ
ไอ้ร้านขายร้านขายยามีไหมล่ะ
ไม่มี
อ้าว
ก็เนี่ยต้องพามีเธอไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรออืม
ใช่ต้องทำมีเธออยู่แล้วแต่มันเหมือนพี่จุ๋มก็กินอันนั้นอยู่ไม่รู้ว่าพี่จุ๋มบอกว่าต้องกินหมดหรือเปล่าไม่ใช่ยา
เออหนูแบ่งพี่จุ๋มมากินก่อนสิเม็ดหนึ่ง
อืม
มันต้องกินเช้าเย็นนะไม่ใช่กินทีละสองเม็ดนะ
อ๋อฮะ
แล้วก็มันเป็นยาที่ยิ่งกินเร็วยิ่งดีเพราะว่าไวรัสมันจะไม่
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ตามมือฟูอ่ะ
ฮัลโหล
พรุ่งนี้หนูก็ขายของเอ๊ะพรุ่งนี้หนูก็ทำงานไม่ได้ดิ
ใช่ ไม่ได้ติดแน่นอนถ้าเป็นวันแรกเลย
โอเค
ปกติ นี่เพิ่งเพิ่งติดเลยล่ะ
โอเค
โอเค
ไป
ไปมีเธอป่ะ
ขอเพิ่มสองพันจะได้ปะวะ
มีไปอุ้มมีเธอมา
หรือ
บ๊ายบายนะคะ
ว่า
บายบายบายพ่อทำไมลูกหนูไม่ได้ไปกับป้า บายบายมีเธอ
เพราะว่ามันก็เรียกเราอยู่อะแต่ของเพื่อนมัน
นะ เอาไป
เออ
อุ้มมาดิมา
เพราะบางคนอ่ะไม่เพราะบางคนอ่ะมันก็ตัด
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบทำไม่แบบเหมือนแบบ ทำไม่ค่อยดีอ่ะ
บายบาย
หยิกไปหมดอ่ะ
อืม
หยิกทำไมอ่ะ
อืม
บายบาย ไว้เจอกันนะ
เออ
บายบาย
ไม่เป็นไรเลทเดิมไปก็ได้ก็ยังดีก็ได้ได้งานเยอะก็ยังดีถือว่ามีรางวัล
เออร้องไห้อย่างเงี้ย
เออ
หัวเราะปิดปากค่ะ
ได้มาให้อยู่
หัวเราะไม่ไหวแล้วเหรอคะคนสวย
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ โอเค โอเคเอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
เอบิเอาบายบายนะคะเจอกันนะ
อืมน้ำตาโจเลย เอ้ยิ้มสวยยัง ค่ะ ฮะ
ไหนเธอบิวโทรหาพี่พีนะเขาจะได้เอายาให้
เออเออเดี๋ยวส่งให้
โทรหาพี่พีเขาจะได้เอายาให้
บอกใครพี่ตูนเหรอ
พี่พีท เขาจะเจอ